สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะครูฝ้ายก็จะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กันนะคะเรื่อง เครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะก็จะมีหัวข้อย่อยๆ เครือข่ายคอมพิวเตอร์และก็การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ค่ะบริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะบริการของ Google บริการ ค้นหาข้อมูลค่ะลักษณะอย่างนี้นะคะ เมื่อเราเปิดหน้าเว็บมาก็จะเป็นนี่เลย YouTube นะคะบริการดูวิดีโอ ดูหนังฟังเพลง อีเมลก็จะเป็นบริการส่งจดหมายค่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เครือข่ายสังคมออนไลน์ Social Network ก็จะมี Line Instagram Facebook Tweet อันนี้คือครูยกตัวอย่างนะคะ Facebook ก็จะบริการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโพสต์ภาพและสร้างกลุ่มเครือข่ายขึ้นมาเฉพาะได้เหมือน เวลาที่นักเรียนเข้าไปใน Facebook ก็จะมีกลุ่มแต่ละกลุ่ม เหมือนแบบเวลากลุ่มเรียนก็จะเป็นกลุ่มเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 4/2 4/3 ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Facebook เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะในสมัยโบราณการสื่อสารของมนุษย์จะใช้เครื่องมือที่มีอยู่ตามธรรมชาติหรือสิ่งที่หาได้ง่ายๆเช่นการส่งสัญญาณระยะใกล้การใช้การเคาะการตีให้เกิดเสียงส่วนระยะไกลจะใช้การส่งสัญญาณควันจากนั้นการสื่อสารได้มีการพัฒนา ตามความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้มีอุปกรณ์ต่างๆสำหรับใช้งานมากมายค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีเป็นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการแก้ปัญหาต่างๆได้มากมายโดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารต่างๆอุปกรณ์ประเภทนี้ทำให้การดำเนินชีวิตในปัจจุบันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ การตี เกาะไม้เพื่อส่งสัญญาณเสียงการกดออดเพื่อส่งสัญญาณเสียง เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะการใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในยุคแรกๆนั้นคอมพิวเตอร์จะเป็นเครื่องที่ใช้งานแยกส่วนจากอุปกรณ์อื่นๆหากต้องการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นจะนำอุปกรณ์ที่ต้องการใช้งานมาต่อกันเช่นต่อกับเครื่องพิมพ์ต่อกับอุปกรณ์เก็บข้อมูล และหากต้องการคัดลอกไฟล์จากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งจะต้องใช้วิธีการนำข้อมูลเก็บในหน่วยความจำสำรองเช่นแผ่นดิสก์แล้วนำหน่วยความจำสำรองนั้นไปใช้กับเครื่องที่ต้องการได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์นะคะ และนี้คัดลอกไฟล์ระหว่างคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องค่ะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อมามีการนำคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องและอุปกรณ์เทคโนโลยีที่จำเป็นต่อการใช้งาน มาเชื่อมโยงกันมากกว่า 1 เครื่อง เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทำให้ย้ายข้อมูล สำรองข้อมูล ใช้ข้อมูลหรืออุปกรณ์ต่าง ๆ ร่วมกันได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และเมื่อเครือข่ายมีขนาดใหญ่ขึ้น จึงใช้ระบบสายโทรศัพท์มาเป็นสื่อในการเชื่อมต่อจนปัจจุบันคอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ได้ทั่วโลกค่ะ เรียกว่าอินเทอร์เน็ต ปัจจุบันการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสามารถทำได้หลายวิธี ใช้อุปกรณ์ได้หลายชนิด มีทั้งชนิดใช้สัญญาณและไม่ต้องใช้สัญญาณค่ะ เมื่อคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ทำให้การติดต่อสื่อสารต่างๆทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น มีการบริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ตมากมาย เช่น ให้สืบค้นข้อมูล ให้ดูข้อมูลของหน่วยงานต่างๆ ใช้ในการสนทนา ใช้ส่งไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลค่ะ อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันจำนวนมาก ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ทำให้แลกเปลี่ยนข้อมูล และส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันได้ทั่วโลกค่ะ สมาร์ทโฟน คือโทรศัพท์เคลื่อนที่สามารถใช้โทรออกรับสายและยังมีแอปพลิเคชันในการใช้งานมากมาย สามารถรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi และสามารถใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น Line YouTube Facebook Twitter โดยสามารถปรับแต่งลูกเล่นได้ตามต้องการ มีระบบสัมผัส กล้องถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูง มีการออกแบบที่สวยงามและทันสมัยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบชนิดใช้สายสัญญาณนะคะ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตชนิดไม่ใช้สัญญาณค่ะ ไม่ใช้สายสัญญาณก็คือสายพวกสายโทรศัพท์ เป็นต้นค่ะ ค่ะมาถึงการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ บริการบนอินเทอร์เน็ตที่ได้รับความนิยม คือการเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบและสิ่งที่ควรรู้จักดังนี้ค่ะ 1. เว็บไซต์เป็นแหล่งที่เก็บข้อมูลต่างๆ ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต 2. เว็บเบราว์เซอร์เป็นโปรแกรมในเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับแสดงข้อมูลต่างๆ ทั้งข้อความ ภาพ เสียงในการใช้อินเทอร์เน็ตจะต้องใช้โปรแกรมเพื่อเปิดเว็บไซต์ ตัวอย่างของโปรแกรมนี้นี่นะคะ นี่ค่ะรูปแบบหน้าตา อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ โปรแกรม Google Chrome การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ในการเข้าสู่เว็บไซต์จะต้องพิมพ์ชื่อของเว็บไซต์นั้นในช่องที่กำหนดให้หรือที่อยู่บนของเว็บเบราว์เซอร์นะคะ URL เป็นตำแหน่งชื่อเรียกเว็บไซต์ ซึ่งต้องระบุทุกครั้งที่ต้องการเปิดเว็บค่ะ นี่ตรงนี้เลย แล้วก็ HTTP นะคะ เป็นส่วนที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตค่ะ นี่ตามที่ลูกศรขึ้นไปเลย และก็ World Wide Web มีลักษณะของข้อมูลที่สืบค้นได้จะเป็นเอกสาร Hypertext ที่สร้างด้วยภาษา HTML นะคะ ประกอบไปด้วยข้อความ ภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว บริการนี้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ผู้คนหรือหน่วยงานอื่น ๆ จึงนิยมนำเสนอข้อมูลหรือขายสินค้า ด้วยการบริการบนอินเทอร์เน็ต บริการนี้คือการเปิดเว็บไซต์ต่างๆ นั่นเองค่ะ ค่ะเว็บเพจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์โดยทั่วไปแล้ว เว็บไซต์จะประกอบด้วยเพจหลาย ๆ เพจค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์โฮมเพจนะคะ เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ เมื่อเปิดเว็บไซต์ต่างๆ ขึ้นมา หน้าแรกที่ปรากฏให้เห็นเรียกว่าโฮมเพจค่ะ นี่ดูตามลูกศรนี้เลย แล้วก็ลิงก์นะคะ เป็นเว็บไซต์บางเว็บไซต์เนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปยังส่วนอื่นๆ หรือเว็บไซต์อื่นๆ โดยตำแหน่งที่เชื่อมโยงไปนั้นเรียกว่าลิงก์ ซึ่งมีหลายรูปแบบทั้งที่เป็นข้อความ ภาพและภาพเคลื่อนไหวค่ะ นี่ตามที่ครูวงไว้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการใช้อินเทอร์เน็ต การเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตครั้งแรก หากเครื่องคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ให้เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมสำหรับเปิดเข้าอินเทอร์เน็ต ซึ่งสามารถเข้าได้ 2 วิธี ครูว่านักเรียนเข้าเป็นกันหมดแล้วแหละ แต่อันนี้คือครูก็มาสาธิตเฉยๆ นี่นะคะ สามารถคลิกเมาส์ที่ไอคอนโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ได้โดยตรงเลยนี่ ทั้ง 2 เว็บนี้เลย โดยเครื่องคอมของคนอื่น อาจจะอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปแล้ว ก็จะต้องหาสัญลักษณ์นี้ได้เลยค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ค่ะ เรามาต่อกันที่การเริ่มต้นการเข้าโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ โดยเริ่มต้นคลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start ดูจากภาพเลยนะคะ หากเลือกใช้โปรแกรม Microsoft Edge ให้คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start แล้วเลือกโปรแกรมค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย หากเลือกใช้โปรแกรม Google Chrome ให้คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start แล้วเลือกโปรแกรม Google Chrome ได้เลยค่ะ บางคอมพิวเตอร์หรือบางโน้ตบุ๊กจะมีโปรแกรมนี้อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปอยู่แล้ว นักเรียนก็สามารถหาจากหน้าเดสก์ท็อปแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาคลิกที่ปุ่ม Start นะคะ ค่ะหากเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ทดลองพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ www.google นะคะ .co.th แล้วกดปุ่ม enter โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างโปรแกรมดังนี้เลยค่ะ นี่นะ 1 โปรแกรม Microsoft Edge นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้หน้าต่างโปรแกรม Google Chrome ค่ะ ก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้กัน มาต่อกันในส่วนของกิจกรรมที่ 2.1 นะคะ อยากเป็นมนุษย์ยุคไหน วิธีปฏิบัตินะคะ นักเรียนเปรียบเทียบการสื่อสารของมนุษย์ สมัยโบราณกับการสื่อสารของมนุษย์ในปัจจุบันว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของคำตอบที่นักเรียนจะต้องเขียนคำตอบลงไป อันนี้คุณครู พิมพ์เข้ามาให้แล้วว่า อันนี้นะคะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ ไอ้ตรงหน้าสีฟ้าตรงนี้และสีชมพูตรงนี้ก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่ 32 ค่ะ แล้วก็เขียนคำตอบลงไปได้เลย ค่ะมาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายนะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนกันเรื่องการค้นหาข้อมูลและบริการบนอินเทอร์เน็ตกันนะคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้นักเรียนก็อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้ไปนะคะ สามารถเขียนลงในหนังสือได้เลย เนาะก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก็อย่าออกไปตากฝนกันนะคะ เวลาก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสกันด้วย แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ในสัปดาห์นี้ บ๊ายบาย